อย่างนี้เกรด A เนี่ยลูกใหญ่ๆเกรด A ลูกจะมีพูขึ้น เห็นป่ะครับพูจะเป่งขึ้น มีหลายพูถึงเรียกเกรด A อย่างนี้เรียกเกรด B เกรด C ไปแล้วเนี่ย เกรดตกไส้ หลังจากที่มาใช้ปุ๋ยปอยเมตเราจะได้เกรดดี ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยครับและราคาจะดีขึ้นเยอะเกรด A ถ้า 90% นะเกรด A B C จะอยู่ในราคา 120 และถ้าตกไส้อยู่ในราคา 70 บาทครับ เราขุดหลุมเสร็จเราใส่ปุ๋ยอินทรีย์ก้นหลุม สัก1ช้อน แล้วมันจะแตกใบเราดีแล้วพอต่อไปถึงค่อยใส่โคนต้นมันจะทำให้รักษาโคน ไม่ให้เป็นโรคก็จะเริ่มเติบโตดีแข็งแรงดีเราปลูกไปแล้วได้ประมาณ1 เดือนเราถึงจะใส่ปุ๋ยปอยเมตอีกชุดหนึ่ง วางโคนต้นออกมาห่างประมาณคืบหนึ่ง แล้วก็พอโตไปเรื่อยๆใส่ของทุกเดือน เดือนละครั้งเดือนละครั้งปุ๋ยปอยเมต บำรุงใบเราใช้สูตร 16 16 ต้นจะโตเร็วแต่ใบอ่อนเร็ว ถ้าไปจนถึง 5 ปีจะเริ่มถอนผล เราก็เริ่มใส่ลูกแล้วครับใส่ปุ๋ยปอยเมตสูตร 14 6 28 ใส่ไปเรื่อยๆเว้นเดือนละครั้งแล้วก็ให้น้ำเรื่อยๆครับเทคนิคการแต่งลูกแต่งผลจะให้ลูกใหญ่ ลูกดีคือ1ต้องเลือกตำแหน่งของกิ่ง ถ้ากิ่งใหญ่เราอย่าไว้มากเอาไว้แค่ 2-3 ลูกต่อ1กิ่งปลายกิ่งให้ตัดทิ้ง เพราะมันไม่ได้โยงลำบาก และได้ลูกจะดีก็โคนดีเราขายทุเรียนเราขายคุณภาพคือการตกแต่งอะไรเงี้ยเราต้องเอาไว้ถูกตำแหน่งถ้าไม่ถูกตำแหน่ง มันจะเสียหายหมดเพราะฉะนั้นถ้าเป็นกิ่งใหญ่ๆเราก็จะไว้เป็น 3-4 ลูกพอ ถ้าปลายกิ่งเราจะตัดทิ้ง เราขายคุณภาพอย่างเดียวเราไม่ได้ขายปริมาณ การจะตัดทุเรียนเราให้สังเกตคือว่าเราทำดอกเมื่อไหร่ สมมติถ้าเป็นกระดุมพอทำดอกเสร็จนับไปเลย3 เดือนถึงจะได้อายุของมันถ้าเป็นนิหมอนนับไปเลย4 เดือนถึงจะได้อายุของการตัดและให้สังเกตที่ลูก ว่ามันเป็นผิวอะไร มันมีรอยอะไรเปล่า ถ้ามันหัวปิงอ่ะมันจะเป่งเป่งก็แสดงว่าเริ่มแก่แล้วหลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จเราจะตัดเชือกดึงแขนงออกชุดหนึ่งก่อนแล้วก็เหลือไว้ไปรอทำสารอีกชุดหนึ่งแล้วถ้าทุเรียนมันต้นมันสูงเราต้องตัดยอดกันลมกันพายุไม่ให้ลูกมันร่วง การตัดแต่งยอดหมายถึงว่ากันลม เพราะว่าถ้าลมมันมาถ้ายอดเราสูง ต้นไม้จะเสียหายหมด ลูกจะหล่นเกลี้ยง เราถึงตัดยอดในระยะ 5 ปีสำหรับมือใหม่การที่จะปลูกทุเรียนเกรด A เนี่ยลูกใหญ่ๆใช้ปุ๋ยปล่อยเม็ดแล้วดี ลูกดี ตรงดี แล้วก็ติดดี ดินไม่เป็นกรดแล้วเราจะเอาทุเรียนมาปลูกขุดหลุม ให้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไปสัก1ช้อน แล้วถึงค่อยปลูก มันใบมันจะแตกเร็วขึ้น ช่วงบำรุงผลเราจะใช้สูตร 14 6 28 บำรุงช่วงลูกไข่ไก่1ชุด แล้วก็มาลูกใหญ่อีก1ชุด จะใช้สูตร 14 6 28 บำรุงผล จะขึ้นภูดี แล้วก็น้ำหนักดี เกรดก็จะได้ A B C ตกไซส์จะไม่มี การจะไว้ลูกทุเรียน คือถ้ามันกิ่งขนาดนี้ เราควรไว้3ลูกพอ ถ้าไว้มากกิ่งมันจะตาย แล้วก็อย่างลูกนี้ นะแล้วก็ไว้ลูกเดียว เพราะเราต้องดูตำแหน่งของลูกมันว่ามันควรอยู่ยังไง อย่างนี้มันเป็นคู่ มันจะแยกกันโตดี คู่แล้วจะไว้กิ่งใหญ่ แล้วเราไม่ต้องเสียเชือกโยง หลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จบำรุงดินด้วยใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ตาไฟเมตใช้ปุ๋ยสูตร 16 16 หลังจากใช้ปุ๋ยไฟเมตไปแล้ว ดินดีครับดินร่วนทำให้ลำต้นดี แข็งแรงรากเดินดีทำให้ผลผลิตติดดี เกรดเอได้ 90% นะพ่อค้าก็จะหาซื้อบ่อย เพราะสำหรับมันได้เกรด ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะ จะได้ราคาดีกำไรดีและกำไรดีมากด้วยครับ